สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ วันนี้เราก็พามาชมกับ Nissan Frontier นะคะ รถทรงพร้อมลุยเลยค่ะ มาในราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้ Nissan Frontier ปี ศูนย์สาม ค่ะ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีคัสซีสวย แอร์เย็นค่ะ ภายในตามนี้เลยนะคะ เป็นกระบะมือสองเกียร์ธรรมดา มีตัดกับลายไม้สวยๆค่ะ แอร์เย็น พวงมาลัย power นะคะ ภาษีพรบปี หกหก เอกสารชุดโอนมีให้ครบค่ะ ล้อแม็กยาง โฟร์วีล ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี ท่านใดสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนนะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ เข้าไปรับชมรายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรนะคะ แล้วโทรไปนัดกับผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ท่านได้ชมกันเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ